สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาอีซูซุนะคะ รุ่นนี้จะเป็น Spec Cab S ที่มาพร้อมล้อเวลนะคะ เป็นล้อ สิบแปด ตัว S สีขาวคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นยอดฮิตมากเลยค่ะ ที่พี่ๆทุกท่านสนใจกันและสอบถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะคะ มีคนสั่งซื้อสั่งจองเยอะมากนะคะ รุ่นนี้มีสองสี มีทั้งสีขาวและสีบรอนซ์เงิน ตัว Spec Cab S จะเหมาะกับทุกวัยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจที่จะออกรถตัว Spec Cab S สีขาวหรือสีเงิน หรือ Isuzu รุ่นไหนก็ได้นะคะ โทรสอบถามอาได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์โทรเลยนะคะ